0 บาทจริงๆด้วยเย้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ challenge 0 บาทไปพัทยากัน ด้วยรถคันนี้เจ้า MG EP ไปกันเลยค่ะ เราออกเดินทางกันด้วยพลังงาน 95% จาก เอแบค บางนามุ่งหน้าไปพัทยานะคะ แผนของเราวันนี้เดี๋ยวเราจะไปชาร์จแบตกันที่ปตท.บางละมุง เราไปดูกันเลยค่ะว่าไปถึงแล้วจะเหลือพลังงานเท่าไหร่ ไปกันเลย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every
มาถึงกันแล้วนะคะที่ปตท.บางละมุง แต่ว่าวันนี้เบลนัดลูกค้าไว้ แต่เดี๋ยวเบลจะไปหาลูกค้าก่อนแล้วค่อยกลับมาชาร์จกันนะคะ ตอนนี้พลังงานเหลือ 55% นะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาชาร์จกันเนอะ เดี๋ยวเราไปธุระกันก่อน ตอนนี้เราก็กำลังขับรถมุ่งหน้าที่จะไปชาร์จแบตที่ปั๊มปตท.นะคะ ที่เราบอกกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะไปที่บางละมุง แต่ตอนนี้ฝนมันตกหนักมากเลยเนี่ยมองไม่เห็นถนนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเวลาชาร์จแบตกลางฝนมันเป็นยังไง มันจะชาร์จได้ไหมชาร์จได้หรือชาร์จไม่ได้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ อีกอยู่ข้างหน้าเองปั๊ม เพื่อนๆเห็นไหมจะถึงปั๊มแล้วเราเลี้ยวเข้าปั๊มกันเลย โอ้ฝนตกหนัก โอ้ยโดนน้ำสาด โอ้ ในปั๊มนี้ก็จะมีของกินเยอะมากเลย อ๋อเราเจอใคร เราเจอโอล่ากู๊ดแคท น่า มาใช้กับเราด้วย ถึงแล้ว จอด เดี๋ยวเราจะลงไปดูการชาร์จแบตกันนะคะ เบลว่าวันนี้ challenge ของเราอาจจะ ไม่ complete แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะว่า วันนี้เบลขับรถมาจากบางบ่อใช่ไหมคะ แล้วเบลเติมมา 95% ออกมาเบลชาร์จฟรี แต่พอเบลมาถึงปตท.บางละมุง มีโอล่ากูดแคทเข้ามาชาร์จอยู่ตู้หนึ่งแล้วอีกตู้หนึ่งเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตู้มันเสีย ตู้มันเสียแล้วทีนี้มันก็ชาร์จไม่ได้ฝนก็ตก เราจะแก้ปัญหา เดี๋ยวเราจะไปชาร์จหาที่ชาร์จแถวๆบางแสนนะคะ mission ครั้งนี้ก็ ไม่สำเร็จ0 บาท แต่ว่าเราจะหาวิธีการที่มันเสียตังค์น้อยที่สุดนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะเสียสักกี่บาท ไปดูกันค่ะ ระหว่างทาง หิวแล้วค่ะ หิวมากๆเลยตอนนี้ขอแวะกินข้าวก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะทานข้าวกันที่ร้าน ครัวอ้อนะคะ เป็นอาหารแหนมเนืองไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เบลเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ครั้งนี้เบลจะทำ challenge 0 บาทให้ได้ เย้กี้เบลก็เลยไม่ได้ไปชาร์จ ไปชิลมาแทน เดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะคะ
200 เมตร ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนข้าวหลาม
ช่วงเย็นเบลแวะกินข้าวที่บางแสน ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 24% ยังไงขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนข้าวหลาม
ตอนนี้กำลังจะถึงบ้านแล้วนะคะ เหลืออีก 12% ตอนนี้กำลังจะลงบางบ่อแล้วค่ะ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่จะเหลือแค่ 10% เอง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะเราก็จะถึงบ้านแล้ว แต่ถ้าทริปนี้เบลไม่ทำ challenge 0 บาทนะคะ ในระหว่างทางก็จะมีแบบว่าตู้ชาร์จ เท่าที่เบลกะด้วยสายตาก็จะประมาณ 7-8 สถานีได้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หายากเลยค่ะการชาร์จแบต แต่ว่าวันเนี้ยเบลจะทำ challenge 0 บาท ฉะนั้นแล้วเบลก็เลยไม่ชาร์จเลย ก็เลยลุ้นดูว่ากลับบ้านจะถึงไหม แต่ว่าถึงค่ะ เนี่ยเหลือ 9% แล้ว อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้วค่ะ เย้ สำเร็จแล้วค่ะ ถึงหมู่บ้านแล้ว เหลือแบตเตอรี่ 9% ถึงบ้านแล้ว สรุปว่าจาก เอแบคบางนาไปพัทยานะคะ แล้วก็จากพัทยากลับมา เอแบคบางนาเหมือนเดิม 0 บาทจริงๆด้วย เย้ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนคอยช่วยลุ้นและติดตามเบลด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ